ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊ก ศิริรัตน์ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเงินคือพลังงานหรือไม่ ก่อนที่จะมารับฟัง ขอให้ท่านพิมพ์คำว่า เงินกำลังไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย คุณรู้ไหมคะ เวลาเราพูดว่าเงินคือพลังงาน จริงๆแล้วมันเป็นหลักการวิทยาศาสตร์รองรับ ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ วันนี้เราจะมาเล่าแบบง่ายๆ แบบที่คุณฟังแล้วจะรู้ทันทีว่า พลังงานในตัวคุณคือสิ่งที่กำลังเรียกเงินเข้ามาหาคุณตลอดเวลา
1. หลักการฟิสิกส์ง่ายๆ ทุกอย่างคือพลังงาน ในทางฟิสิกส์ พลังงานคือสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ และทุกสิ่งในโลก ไม่ว่าจะเป็นตัวเรา อากาศ โทรศัพท์ โต๊ะ หรือแม้แต่ธนบัตรที่ประกอบด้วยอะตอมที่สั่นไหวตลอดเวลา นักฟิสิกส์เรียกว่าการสั่นสะเทือนหรือ vibration ซึ่งมีความหมายว่าเงินก็เป็นวัตถุที่ปล่อยพลังงานการสั่นสะเทือนบางอย่างออกมา เช่นเดียวกับตัวเราเหมือนกัน 2. ชีววิทยาบอกว่า ความคิดเท่ากับสัญญาณพลังงาน เวลาที่เราคิดหรือรู้สึกบางอย่าง สมองของเราจะปล่อยคลื่นไฟฟ้าออกมา เช่น คลื่นเบต้า คือตอนกำลังที่คิดมากกลุ้ม คลื่นอัลฟา คือตอนที่กำลังผ่อนคลาย เรารู้สึกสบายๆ คลื่นธีต้า คือตอนที่กำลังอยู่ในโหมดสร้างจินตนาการหรือสร้างภาพในอนาคตนั่นเอง คือเราส่งสัญญาณพลังงานออกมาตลอดเวลา ความคิดที่ดีจะทำให้ร่างกายหลั่งสารที่ทำให้เรารู้สึกดี ความคิดที่แย่จะหลั่งสารที่ทำให้เรารู้สึกหดหู่ นี่คือเหตุผลที่ว่าพลังงานภายในของเรากำหนดพฤติกรรม และพฤติกรรมกำหนดผลลัพธ์เรื่องการเงิน 3. หลักการจิตวิทยาทางเศรษฐกิจ เงินตอบสนองต่อพฤติกรรม งานวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์ พฤติกรรม Behavioral Economics ชี้ว่า คนที่มีความคิดแบบเชิงบวก คิดที่เปิดโอกาสให้ตัวเอง คิดในสิ่งที่เป็นไปได้ โอกาสมีอยู่จริง หรือฉันทำได้ เขาจะมองเห็นโลก หรือเห็นโอกาสมากกว่าคนอื่น เขาจะกล้าลงมือทำมากกว่าคนอื่น และรายได้ก็จะหาง่ายเพิ่มง่าย เพราะสมองของเขาอยู่ในโหมดเปิดรับ เหมือนเราปรับคลื่นของตัวเองให้ไปตรงกับคลื่นของโอกาสทางการเงิน 4. เงินตอบสนองต่อพลังงานของเราอย่างไร ลองสังเกตดูนะคะ ช่วงไหนที่คุณรู้สึกมั่นใจ เงินก็ดูเหมือนจะเข้ามาง่ายขึ้น โอกาสดีๆก็จะโผล่มาเรื่อยๆ แต่ช่วงไหนที่คุณรู้สึกกลัว กังวล ขาดความมั่นใจ คุณมักจะพลาดโอกาสหรือไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย นี่แหละคือหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ว่าพลังงานในตัวคุณกำหนดการสั่นสะเทือนของคุณและดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามา 5. แล้วเราจะปรับพลังงานให้ดึงดูดเงินได้ยังไงล่ะ หลักการวิทยาศาสตร์ตอบไว้ชัดเจนมากๆค่ะ
1. ปรับอารมณ์ให้ดีเท่ากับการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกาย อารมณ์ที่ดีทำให้สมองหลั่งโดปามีน และโดปามีนทำให้เรากล้าตัดสินใจ มองเห็นโอกาส และมีไอเดียใหม่ๆ นี่คือประตูสู่รายได้ 2. จินตนาการสิ่งที่ต้องการเท่ากับการเปลี่ยนคลื่นสมอง ช่วงที่คุณจินตนาการสร้างภาพชีวิตที่อยากได้
สมองเข้าสู่คลื่นอัลฟา ธีตา ซึ่งเป็นช่วงที่ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์และโอกาสโผล่มาได้ง่ายที่สุด 3. ลงมือทำทีละนิด ส่งสัญญาณให้สมองเชื่อว่าเราพร้อมรับเงิน สมองจะสร้างวงจรใหม่ เมื่อเราลงมือทำซ้ำๆแบบเดียวกับนักกีฬาหรือคนที่ร่ำรวยเขาทำกัน สรุปคือ เงินคือพลังงานจริงไหม ถ้าตามหลักฟิสิกส์ ชีววิทยา และจิตวิทยา ก็คือใช่ค่ะ เงินคือพลังงานในรูปแบบหนึ่ง และพลังงานของคุณในวันนี้ คือแม่เหล็กที่กำลังดึงสิ่งต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้เงินไหลเข้ามาหาคุณมากขึ้น เริ่มจากการปรับพลังงานในใจ ปรับอารมณ์ ปรับความคิด แล้วก็ค่อยๆลงมือทำ ทุกอย่างเริ่มจากภายในก่อนเสมอค่ะ ถ้าคุณพร้อมเปิดประตูสู่พลังงานแห่งความมั่งคั่ง โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ พลังงานใหม่กำลังรอคุณอยู่ เราจะเจอกันในตอนถัดไปค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาพบกันในคลิปถัดไปค่ะ